สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพยูเครนทำลายคลังแสงของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูติน เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และจรวดสตุกนายูเครนทำลายรถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียใส่ไม่ยั้งแตกกระจาย และเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงปริศนาที่คลังน้ำมันขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซีย เสียหายยับเยินไฟลุกวอด และกองทัพยูเครนจับเชลยศึกเด็กที่เป็นทหารรัสเซียที่เผด็จการปูตินบังคับมารบกับยูเครน กับบทสัมภาษณ์ของเขาที่ฟังแล้วอึ้ง เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบ ระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ทำลายอย่างหนักหน่วงนะครับในบริเวณที่เป็นตำแหน่งของคลังแสงของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนะครับที่ระบุว่าเป็นคลังเก็บอุปกรณ์และอาวุธต่างๆของกองทัพรัสเซียนะครับที่เก็บไว้ในพื้นที่ของภูมิภาคโดเนตแห่งนี้นะครับที่กองทัพรัสเซียปล้นยูเครนไปงานนี้ก็ถูกกองทัพยูเครนสืบทราบมาว่ามียุทโธปกรณ์และอาวุธต่างๆของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่ในโกดังแห่งนี้จำนวนมากนะครับและนำมาสู่การหมายหัวของอาวุธหนักของยูเครนนะครับถล่มโจมตีใส่พื้นที่แห่งนี้ใส่ไม่ยั้งจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีที่คาดว่าน่าจะเป็นการโจมตีด้วยอาวุธจรวด ATACMS นะครับที่ยิงได้ไกลและสามารถยิงได้อย่างแม่นยำแบบนี้จนทำให้คลังแสงของกองทัพรัสเซียแห่งนี้นะครับเกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับและมีแผนที่ให้ดูด้วยนะครับพี่น้องที่ระบุว่าเป็นตำแหน่งของคลังแสงขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียที่เอาอาคารของพลเรือนในพื้นที่ภูมิภาคโดเนตที่ปล้นยูเครนไปนะครับมาเป็นคลังแสงเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้นะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนจับได้และนำมาสู่การส่งพิกัดไปให้อาวุธหนักอย่างจรวด ATACMS ของกองทัพยูเครนยิงมาถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งซัดตึ้มซัดตึ้มแบบนี้ไปในที่สุดนะครับแบบนี้ไปในที่สุดนะครับคาดว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนจำนวนมากแน่นอนนะครับระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินมากมายสักขนาดนั้นและเป็นรูปดอกเห็ดอย่างกับลูกนิวเคลียร์ขนาดย่อมเลยนะครับพี่น้องงานนี้เสียยุทโธปกรณ์เสียกระสุนเสียอาวุธหนักต่างๆจำนวนมากแน่นอนและคาดว่าเสียชีวิตของทหารรัสเซียที่เฝ้าคลังแสงขนาดใหญ่ของรัสเซียแห่งนี้ด้วยนะครับโจมตีรุนแรงจริงๆนะครับหรืออาจจะโจมตีไม่แรงนะครับพี่น้องแต่ว่าไปถูกกระสุนหรืออาวุธของกองทัพรัสเซียทำให้เกิดระเบิดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับพี่น้องซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้มองไกลๆยังแรงขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับพี่น้องส่งยุทโธปกรณ์และชีวิตของทหารรัสเซียไปเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในดินแดนของยูเครนต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปรุกรานเขาก่อนนะครับสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่าน ทุกข์นั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ใช้จรวดสตุกนานะครับที่ผลิตเองในประเทศยูเครนนะครับถล่มโจมตียานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่มารุกรานประเทศยูเครนแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกจรวดสตุกนาของยูเครนรวมถึงปืนต่อสู้รถถังด้วยนะครับพี่น้องที่กองทัพยูเครนใช้เล่นงานรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียผู้รุกรานงานนี้ก็โดนไปเต็มๆอ่วมหฤทัยกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องจากการโจมตีของกองพลยานยนต์แยกที่ 47 ของกองทัพยูเครนครับที่รายงานไว้ว่าได้ทำลายยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับด้วยจรวด ATGM Stugna-P ของกองทัพยูเครนนะครับและปืนต่อสู้รถถังทำให้ยานเกราะดังกล่าวนั้นเกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับพี่น้องเป็นเวลาที่กองทัพรัสเซียกำลังขี่ยานเกราะขับยานเกราะมาเพลินๆนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกสตุกนาพุ่งใส่ไม่ยั้งลอยไปอย่างกับกระสือนะครับพุ่งใส่และก็ค่อยๆโจมตียานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียคันนี้ซึ่งไม่ระบุนะครับว่าเป็นรุ่นไหนแต่ที่แน่เป็นยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียถูกทำลายเสียหายย่อยยับไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากน้ำมือของกองทัพยูเครนที่ต้องการกำจัดทหารรัสเซียผู้รุกรานให้สิ้นซากให้หายไปจากแผ่นดินยูเครนสุดท้ายก็ทำได้จริงๆนะครับทำลายยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องปลิดชีพชีวิตทหารรัสเซียที่เป็นพลประจำรถของยานเกราะเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่ต้องมาตกเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กในพื้นที่ของประเทศยูเครนอยู่ร่ำไปจากการที่พวกเขาเหล่านี้มาตายแทนเผด็จการปูตินนะครับที่มารุกรานประเทศยูเครนก่อนนะครับช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในดินแดนของประเทศยูเครนต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้รุนแรงปริศนาอีกแล้วเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียนะครับพี่น้องได้เกิดไฟไหม้บริเวณคลังเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นของประเทศรัสเซียในเมืองเบเรซอฟสกี้นะครับใกล้กับเมืองเยคาเตนเบิร์กของแคว้นสแคลอฟนะครับของประเทศรัสเซียเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงปริศนาแห่งนี้นะครับจะทำให้ไฟลุกท่วมเลยนะครับพี่น้องพร้อมกับกลุ่มควันดำทะมึนนะครับลอยพวยพุ่งไปทั่วเมืองที่เรียกว่าแคว้นสแคลอฟในเขตเบเรซอฟสกี้นะครับตามที่สื่อของต่างประเทศรายงานไว้นะครับไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาลอบวางเพลิงหรือจุดก้นบุหรี่ใส่อีกแล้วนะครับพี่น้องจะทำให้เกิดไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินสักขนาดนั้นและก็เป็นงานยากของหน่วยดับเพลิงรัสเซียอีกแล้วที่ต้องนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้นะครับคาดว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินสูญเสียน้ำมันจำนวนมหาศาลจากคลังน้ำมันแห่งนี้แน่นอนนะครับไฟลุกท่วมบานปลายสักขนาดนั้นและดับยากด้วยนะพี่น้องน้ำมันกับไฟ ติดกันแล้วก็เป็นอะไรที่ไปง่ายเหลือเกินนะครับลุกไหม้ง่ายเหลือเกินไม่สามารถดับได้ง่ายๆแน่นอนนะครับพี่น้องคาดว่าน่าจะเป็นไฟเวรไฟกรรมด้วยนะครับที่เล่นงานประเทศรัสเซียเองที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้คลังน้ำมันหรือตำแหน่งทางอาหารของกองทัพรัสเซียในประเทศรัสเซียอยู่บ่อยครั้งนะครับพี่น้องเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เสียหายจากขีปนาวุธของตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะครับตั้งแต่เริ่มสงครามตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับพี่น้องไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลุกลามประเทศยูเครนสักทีงานนี้เวรกรรมก็ลงประเทศรัสเซียนะครับไฟไหม้และเกิดเหตุรุนแรงปริศนาที่ประเทศรัสเซียอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับจากผลกรรมที่ตามสนองประเทศรัสเซียเองนะครับที่ถูกเทพอัคคีเล่นงานไปแล้วพี่น้องเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้เผยแพร่นะครับว่าพวกเขานั้นได้จับเชลยศึกคนใหม่ได้นะครับแถวเมืองวอฟชานภูมิภาคคาคีฟนะครับซึ่งทหารรัสเซียคนนี้มีอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นนะครับโดยกองทัพยูเครนนั้นได้จับเขามาเป็นเชลยศึกและได้สัมภาษณ์เขานะครับและได้พบว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับที่ทหารรัสเซียรายนี้ให้สัมภาษณ์ว่าหน่วยของเรามีอาหารเพียงเล็กน้อยเราแทบจะไม่มีน้ำเลยผมอยู่กับปู่ที่มารบด้วยกันวัย 54 ปีซึ่งเป็นนักโทษก่อนที่ผมจะยอมแพ้ส่วนปู่กับผมซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินและก็ได้มีระเบิดพุ่งมาใส่พวกเราปู่กับผมตกใจมากๆคุณปู่ได้ทำการวิ่งออกไปจากห้องใต้ดินและถูกกระสุนปืนเข้าที่ตาและเขาก็ได้เสียชีวิตลงนอกจากนั้นน้องคนนี้ก็ได้ร้องไห้ออกมาเมื่อเขาพูดถึงสหายเก่าของเขาจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจยอมจำนนเพราะเขาต้องการมีชีวิตอยู่กองทัพรัสเซียพวกเขาโกหกพวกเราว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีมีอาหารและน้ำเพียงพอมีผู้เสียชีวิตเพียงไม่กี่คนคุณจะรอดผู้บัญชาการโกหกพวกเราทั้งหมด โดยเขาชื่อยูนุซอฟ ดานิล อิสคาเดโรวิชนะครับเกิดเมื่อปี 2005 จากเมืองบัสคอโตสถานของเมืองโอฟานะครับสังกัดทหารกองพลที่ 6 กองพลที่ 25 ของกองพลทหารไรเฟิลนะครับและทางกองทัพยูเครนได้ออกมาบอกว่าทหารรัสเซียรายนี้นะครับใช้ชีวิต ในสงครามที่สั้นที่สุดนะครับโดยใช้เวลาประมาณ 20 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับพี่น้องสุดท้ายเขาก็มาถูกจับกุมได้ในแนวหน้าการรบนะครับพี่น้องจากการที่เขาถูกทหารยูเครนจับกุมและเขาต้องการมีชีวิตอยู่นะครับพี่น้องในพื้นที่เมืองโวฟชานภูมิภาคคาคีฟนะครับพี่น้องคาดว่าเขาคนนี้จะต้องนำไปถูกลงโทษสถานหนักและนำไปเป็นกองทุนแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกเพื่อนำทหารยูเครนที่ถูกจับกุมตัวไปโดยทหารรัสเซียออกมาจากการถูกจองจำต่อไปนะครับพี่น้องแอดมินเห็นคลิปข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ